สวัสดีครับณัฐแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีครับ มาแล้วครับกับคูโบต้านะครับ เอ็ม เก้าห้าสี่ศูนย์ นะครับ ตัวนี้ รถปี ห้าสาม นะครับ หรือปี สองพันสิบ นะครับ เป็นตัวแรกเด้อนะครับ ฟิตเครื่องใหม่นะครับ ยางหน้านะครับ อ่า ยางหน้ายางหลังใหม่นะครับ เป็นรุ่นเวทฝาบาทนะครับ ใครสนใจนะครับ ราคาขายตามสภาพที่ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ไม่มีหางนะครับ เล่มทะเบียนชุดโอนครบ อ่ะ แต่ที่เอาหางขึ้นนะลูก เอาหางขึ้น นะครับ ระบบยกปกตินะครับ ท้ายยกปกตินะครับบ่มีหางเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ผู้ใดสนใจนะครับ อ่า ราคานี่จบที่ไทยนะครับ จบที่ไทยส่งฟรี สามร้อย กม หาก เอฟ ซี ทางฝั่งลาวอยากเอาข้ามไปใช้งานนะครับ ต้องเสียค่าข้ามค่าด่านค่าภาษีเพิ่มเด้อนะครับ ใครสนใจติดต่อสอบถามมาได้ครับ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่ง ครับ ไม่ชั่วโมงไม่ขึ้นครับ ขายตามสภาพนะครับ อ่ะ เดินหน้าถอยหลังไหมลูกไป อ่า พี่เอาหางลง เอาหางลง เอาหางลง อ่า เอาหางลง ไป สนใจก็ติดต่อสอบถามมาเด้อพี่น้องเด้อนะครับ อ่า ขายตามสภาพนะครับ ขายตามสภาพนะครับ ขายรับสภาพได้ลองมาเบิ่งครับ รถคันนี้ฟิตเครื่องใหม่นะครับ ฟิตเครื่องให้ไหมแล้วเรียบร้อยนะครับ ข้างหน้ามีจุดหัวจุดซึมครับ อ่า แต่เปลี่ยนซีลเปลี่ยนลูกหมากให้แล้ว แต่ว่ามีจุดหัวจุดซึมนะครับ ซีลกับบอกหัวนะครับ อ่า ข้างใบมีดก็มีไขว่ยังสี่ครับ อ่า ผู้ใดสนใจนะครับ สอบถามมาได้นะครับ เอ็ม เก้าห้าสี่ศูนย์ ครับ เก้าสิบห้า แรงม้านะครับ สี่สูบเทอร์โบนะครับ สองเพลา โฟร์วิว ขับเคลื่อนสี่ล้อครับ ติดต่อสอบถามมาได้ที่ร้านณัฐแทรกเตอร์ครับ อำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานี ศูนย์ เก้า หนึ่ง ครับ แปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่ง นะครับ